นั่งลง นั่งลงอีกที อันนี้คือบอมแบร์นะคะ
มันอยู่ใน
ยังไม่สุก เขายังดิบอยู่เลย
อ๋อ เขาเอามาทิ้งแล้วมันก็แตกใช่ไหม จ้า แตกพันธุ์ ถ้าสุกแล้วมัน อันนี้อร่อยมาก ที่สวนพี่ก็มีเลย
เนี่ย ลูกอันนี้ก็มี เห็นไหมนี่
มาคนละใบ
เออ
พลาดละ ไม่กะเอาตะกร้ามา ตะกร้ามันสวยดีอะ
ใช่
คราวหน้ารู้ค่ะ
นี่ไงผักบุ้ง
ผักบุ้งฝรั่ง
ไอ้อัดวิดีโออยู่
แต่มันแก่แล้วค่ะ มันแก่แล้ว
ใช่ไหม
แต่ยอดอ่อนๆก็มี
อันที่เป็นป้องๆเนี่ย คือเขาก็จะเป็นป้องๆ
เนี่ย มันแตกออกมาเนี่ย ต้นใหญ่มันจะเป็นอย่างเงี้ย ที่เห็นอยู่ในวิดีโอ ดูตามวิดีโอเพื่อนเนี่ยค่ะ อันนี้คือ
เขาเรียกผักบุ้งฝรั่งอะ
เนี่ยแตกยอดออกมา
ผักบุ้งเมืองนอกเลย
เนี่ยค่ะ เอาคนนี้ก็ วันนี้นะคะก็จะเป็นคลิป
พี่ ผัก เดี๋ยวเอาไปรวมกับคลิปหญ้าเอ็นยืดเลยดีกว่าไหม
เนี่ยนะคะ ผักในเยอรมัน อันนี้เป็นตำลึงนะคะ
ค่ะ ตำลึงเยอรมันนี่ค่ะ
ยอด เห็นไหม เหมือนตำลึงบ้านเราไหม
เนี่ยจ้ะ
เนี่ยค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรวมผักในเมืองเยอรมันนะคะ
นะคะสะเดาฝรั่งเนี่ย
สะเดาฝรั่งรสชาติน้ำทิพย์เคยทานหรือยัง
สะเดาฝรั่ง เขาก็จะขมๆแต่พี่ก็ต้องลวกน้ำสักสองสามน้ำ
เค ยหรือยังเคยยังใช่ไหม
เคยแล้วพี่เคยแล้วจะขมๆหนูไม่ค่อยเท่าไหร่อะพี่
แล้วทำไมไม่เด็ดไปล่ะตอนเนี้ย
บางคนเขาก็เอาไปแกงจะเหมือนขี้เหล็กเอามาแทนกับขี้เหล็กได้จ้ะ
อ๋อ โอเคโอเค
เอาไปต้มแล้วก็บีบน้ำจ้ะ
ในขี้เหล็ก พี่เคยเห็นคลิปอยู่แต่วันนี้เพิ่งจะเห็น
เนี่ยเขาเอาไปแกง
อ๋อเหมือนว่าขี้เหล็กฝรั่ง
เนี่ย สามกอสี่กอเนี่ยก็ได้มองแล้วนี่
ขี้เหล็กฝรั่งหรือว่า
หรือว่า อะไรนะใบขี้เหล็กอะไรนั่นน่ะ
สะเดา
สะเดาเออ
ขมมัน ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงใครเรียกพี่อยู่ พี่กำลังได้ภาพเด็ดวิวสวยอยู่เมื่อกี้นี้ ฮะ อะไรนะคะ
มาช่วยเก็บหน่อย
ต้องพูดได้หลายรอบ
ไม่ได้ยินนะคะอยู่ไกล ตรงนี้ลูกจะดกใช่ไหมแม่น้ำทิพย์
จ้าเนี่ยเก็บ
ลูกโตฉ่ำอร่อยด้วย
ไหนดูสิ
แป๊บเดียวเนี่ยพี่เนี่ยนี่
ไหนไหนไหน ไหนดู
นี่เลย
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปนั่ง
นี่
วิลูกใหญ่นะเนี่ย
แล้วมันจะมืดแล้วมันจะมองไม่เห็นไม่ใช่
ใช
วิ
่
ถ้าเราอันนี้มันต้องมาดูใต้ใบ
แปลว่าเอาต้นนี้เสร็จก็ไม่ต้องไปต้นใหม่แล้วแหละ
คือใบเขาเยอะใช่ไหมเราจะมองไม่ค่อยเนี่ย
ใช่ต้องแหวกแหวกดูพี่
ถ้ามองอย่างเงี้ย จะไม่เห็นลูกเลยอะค่ะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวต้องมุดไปใต้ต้นนิดนึง
ถ้าพี่อยู่ข้างในอะพี่จะเห็น
เดี๋ยวเราลองจะมุดไปใต้ต้นเขา เนี่ยต้นเขาจะเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเรามุดมาใต้ต้นเราก็จะเห็นลูก โอ้ย
น่ากิน
คนท้องก็แบบว่าสนุกนะเก็บไปโอ้ยไปแต่ก็สนุก
<laughs> กินไปแล้วแต่เปรี้ยวมากเลยนะ
คือ เขาก็สนุกแต่ว่าก็นั่นแหละค่ะใบเขียวลูกเขียวมันจะแบบ
ลูกใหญ่ๆสวยๆเลยค่ะ
กลม คือมันจะกลมกลืนกันไปหมดนะมองถ้าไม่สังเกตจริงๆอะ
แต่ถ้ามันสุกมันก็จะมองเห็น
ก็จะไม่เห็นลูก
อันนี้คนท้องเก็บไปโอยไปแต่ก็สนุกใช่ไหมคะน้องเป้
แต่ว่าเดี๋ยวพอเราสุกแล้วเราก็ไอ้นี่ใช่ไหม เอ้ยเราสุกแล้วก็มาเก็บได้ใช่ไหมน้ำทิพย์
จ้าเอาไปทำส้มแขก
เขาก็ขายพวกสปาเ
เกตตี้พิซซ่า
เนี่ยนะคะร้านอาหารอยู่ในท่ามกลาง หุบเขา
พี่ว่าเราต้องอุ้ยพี่เราไม่มีไอเนี่ยแมสเราเข้าไม่ได้หรอก
พี่มีแมสแม่ไปกินอาหารต้องใช้แมสด้วยเหรอคะน้อง
เป้มี นั่งข้างนอกไม่ต้องใช้ เป้มีสองอันแต่ว่าเก็บเรา
นี่นะคะชื่อร้าน
เอาเอากระดาษแฉะวางแล้วก็ได้ไหมวางข้างใน
นะคะ
Radler süß,
Yeah.
Radler sauer.
Sehr, Dankeschön.
Ich hätte gern auch noch mal Stille Wasser.
Halbe Liter.
กินคือได้ไหมหรือว่าหนู ยา ฮับ
Ja, niemand habe Liter.
ฮับอะ ว่าจะถามเขาว่ามีไอซ์ด้วยไหมก็ไปละ
เดี๋ยวก็สั่ง
อันนี้เขาว่าอะไรนะ Sauer sauer
Sauer ใช่
อันนี้ süß
ซื้อของเธอ
จริงเหรอ
ใช่ใช่
Sicher.
เขาพูดอย่างนั้นจริงเหรอ
จริงจริง
Ich habe verstanden, das ist
พี่เป้ไม่ได้ ฟัง
süß, das ist sauer.
พี่ฟัง
หรือว่าจะรอถามเขาก่อนไหม
ไม่ต้องถามพี่ฟังอยู่
พี่
เยอะ
<laughs> เดี๋ยวหนูไม่ได้ฟังเมื่อกี้หนูมัวแต่ถามมาเขา
พี่ฟังอยู่
อันไหนอันไหน
นะ
süß อันไหน sauer
แม่น้ำทิพย์ก็พามานั่งร้านอาหารอิตาลีนะคะหลังจากเข้าป่านะคะ เราก็ไปกันได้
เมื่อเช้า
เราไปกันได้หลายรูปแบบนะคะ
ในหนึ่งวัน
เป็นคนป่า
ตอนนี้เป็นมาดาม
เป็นคนป่าเราก็เป็น
เมื่อเราเป็นคนเมื่อตอนเป็นคนป่า
เราเป็นมาดามเราก็เป็นได้
ตอนนี้เป็นหมาดำ
ใช่ไหมคะแม่น้ำทิพย์
ใช่ค่ะ เป็นได้ทุกรูปแบบ
นะคะ
เป็นชาวนาก็ได้ค่ะ ชาวนา
เหนื่อยมาจากในป่าก็ตั้งใจมาอยากจะกินไอติมนะคะแต่ว่าเขาไม่มีให้นะคะ แต่ก็แนะนำนะคะร้านนี้ ที่นี่นะคะ อยู่ในอะไรนะบ้านน้ำทิพย์เขาเรียกอะไรนะ บุฟฟิงเกนนะ
Wofringen
บุฟฟิงเกนนะคะแถวนี้ หลังจากไปเก็บหน่อไม้มาค่ะก็มานั่งร้านหรู ร้านในป่าใหญ่นะคะที่เมืองดอยเมืองเยอรมันเนี่ยนะคะ
เออเออ
ก็จะมีแบบร้าน
ที่เมืองอูลโบฟิงเกน
ก็นั่นแหละพี่อาจจะเรียกผิดแต่ว่า
พี่พูดหรือยัง
ก็แนะนำเขาไปแล้วไงตัวเอง
อ่ะแนะนำหน่อย
นั่นน่ะ
ชื่อร้านอะไรคะ
ไม่ทราบนะคะ
พาโนรามา
อ๋อค่ะ พาโนรามา
ที่เมืองอูลบอฟิงเกนเออฟิงเกน
ที่เมือง อ๋อค่ะขอบคุณแม่น้ำทิพย์มากนะคะเพราะว่าแม่น้ำทิพย์เข้ามาบ่อย
ที่เมืองอูลนะคะ
แล้วก็อาหารอร่อยใช่ไหมแม่น้ำทิพย์มีอะไรมั่ง
ร้านอาหารอิตาลีที่เมืองอูลอยู่ที่โบฟิงเกน
มีอะไรอร่อยมั่ง
ก็เป็นพวกสปาเกตตี้ซีฟู้ดเนี่ยอร่อย
ค่ะแม่น้ำทิพย์เขาก็มาบ่อยวันนี้ก็แม่น้ำทิพย์ก็เป็นไกด์นะคะ
ส่วนมากก็จะสั่ง
หลังจากเข้าป่าเข้าเขากันมาเก็บหน่อไม้เก็บ มะยมกันแล้วนะคะก็ มาพักทานอาหารกันอีกนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าอาหารหน้าตาจะเป็นยังไง น่าทานหรือเปล่า
ด้วย
นี่นะคะอาหารอิตาลีนะคะเขาก็จะแบบจานใหญ่จัดสวยนะคะ
จานเท่าคนโด้ง
ใช่ไหมจานใหญ่มากเขาจะแบบ
ของหวานเท่า
สไตล์ของอิตาลีนะคะ
อันนี้ก็เป็นของหวานนะคะ ชื่ออะไรนะน้องเป้
พานาคอตต้า
พานาคอตต้านะคะ เป็นของหวานสไตล์อิตาลีจ้ะ
ก็ทำ
จานใหญ่จัดสวยนะคะ สไตล์
แต่คงไม่อันตรายหรอก
เขาแต่งหน้าไงตัวเอง
เขาแต่งหน้า
นึกว่าดอกไม้ข้างหลังเธอหรือเปล่ามันชอบเหมือนกันนะคะ
ไปว่าเหมือนดอกไม้ที่เราเดินผ่านมาอยู่ในป่า
เนี่ย
เนี่ยค่ะ พิซซ่านะ หน้ามะเขือเทศกับ
กับชีส
ชีสนะคะ อ่ะ
ดูก็จะไม่ไหม้หน่อยนะ
พี่ว่าโอเคอยู่นะ
เหรอ
นะคะ พิซซ่านะคะลือชื่อนะคะ ก็คือของเนี่ยค่ะ
อ่ะอันนี้เราเดี๋ยวเราจะถ่าย
นี่ก็เดินกลับนะพบค่ำนะคะ
เนี่ยของพี่หนูถือบุหรี่มันไม่สุกนั้นหนูมาเขาก็
ดอกใหญ่
ให้เก็บไป
มาเธอไป เธอตามหลังพี่เถอะ
เขามีใช่ใช่พี่ออกหน้าไหมเขามีผลไม้ด้วย
หนูอยากได้ดอกลาเวนเดอร์
เอาไปทำอะไร
พาไปทำ
นั้นหนูมาเขาก็
ดอกใหญ่
ให้เก็บไป
มาเธอไป เธอตามหลังพี่เถอะ
เขามีใช่ใช่พี่ออกหน้าไหมเขามีผลไม้ด้วย
หนูอยากได้ดอกลาเวนเดอร์
เอาไปทำอะไร
พาไปทำเสื้อผ้า
เรียกซิว่าเขาอยู่ไหม
Frau Duck, sind Sie da?
ไม่มีใครอยู่หรอกเงียบขนาด
Frau Duck, ich nur ein bisschen Lavendel.
เด้อฝนลงเม็ดแล้วค่ะ
อุ้ยตกแล้วนะทำทิพย์
ฝนลงเม็ดแล้วค่ะ
อ่ะปูเป้
เขาเด็ดให้เธอ
มันไม่พอได้ขอบคุณค่ะไปใส่ตู้เสื้อผ้าให้ลูกให้มันแห้งให้มันแห้งแล้วจะไปใส่ตู้เสื้อผ้าให้ลูกฝนตกแล้วว่าหนูจะเปียก
ใช่ไหมฝนตกกลับบ้านจน แต่ว่าคงจะตกไม่เยอะหรอกนะลักษณะ แต่60%น่ะ
60%อะเยอะ
แต่ต้นไม้ต้นนี้
เปียกได้งั้นเนี่ย
นั่นน่ะตรงไปเลย
โอ้เหนื่อย
ช้าๆ ฝนตกแล้วค่ะ
เขา
พาคนท้องทำยาหม่องได้นวดคลายเส้น
อ๋อ นี่คือหญ้าเอ็นยืด นะคะ วิ่งหนีฝนกันแทบแย่ ฝนตกนะคะไล่กลับบ้าน